สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ พระพุทธเจ้าบทที่ 21 การประพฤติวัตรทรมานกาย ดูก่อนสารีบุตร ต่อมาเราได้ประพฤติในความเป็นอยู่โดดเดี่ยว กลางคืนระหว่างวันดับและวันเพ็ญ เราได้เที่ยวไปผู้เดียวในที่เปลี่ยวอันเป็นที่ฝังศพตามระหว่างต้นไม้ใหญ่ๆ เราอยู่ที่นี่ตลอดคืน มีขนลุกชันไปทั้งตัว ทุกคราวที่ใบไม้หล่นลงมาเพราะลมพัด หรือนกบินมาจับต้นไม้ หรือเมื่อกวางหรือสัตว์อื่นวิ่งผ่านมา เราก็กลัวจนตัวสั่น เพราะไม่รู้ว่าความมืดนั้นมีอะไร แต่เราไม่วิ่งหนี เราได้บังคับตัวเราให้อยู่ที่นั่น ให้ผจญกับความสะดุ้งกลัว จนกระทั่งเราชนะความกลัวนั้น ดูก่อนสารีบุตร เราได้ประพฤติการอดอาหารเป็นลำดับลำดับไป เราบริโภคอาหารวันหนึ่งเพียงครั้งเดียว แล้วบริโภค2 วันต่อครั้งหนึ่ง แล้ว3 วันต่อครั้งหนึ่งดังนี้เป็นลำดับไป จนกระทั่ง15 วันจึงบริโภคอาหารครั้งหนึ่ง บางคราวเราบริโภคแต่หญ้า บางคราวบริโภครากหญ้าแห้ง บางคราวบริโภคผลไม้ป่ารากไม้ ผักป่า เห็ด เมล็ดหญ้าป่า และบางคราวบริโภคสิ่งต่างๆ เท่าที่จะคว้ามาได้ จากพื้นดินรอบๆตัวตรงที่เรานั่งนั้น เราปกปิดร่างกายด้วยเศษผ้าที่เขาทิ้งตามป่าช้า หรือกองขยะมูลฝอย บางคราวปิดร่างกายด้วยหนังสัตว์ที่ตายเองตามทุ่งนา ซึ่งพบเรี่ยราดอยู่ในที่นั้นๆ ดูก่อนสารีบุตร เราผู้เดียวในป่าเปลี่ยวไม่พบเห็นมนุษย์เป็นเดือนเดือน ในฤดูหนาวจัด เราออกมาอยู่กลางแจ้งไม่ผิงไฟ ถึงเวลากลางวันมีแสงแดด เราหมกตัวอยู่ในป่าไม้ที่เยือกเย็น ครั้นถึงฤดูร้อนในเวลากลางวันที่ร้อนเปรี้ยง เรานั่งอยู่กลางแดดตลอดวัน ครั้นถึงเวลากลางคืน เราอยู่ในพุ่มไม้ที่รกทึบ ดูก่อนสารีบุตร เราได้ประพฤติวิธีที่เรียกกันว่าทำความบริสุทธิ์ด้วยอาหาร เราไม่บริโภคอะไรเลยนอกจากถั่ว ครั้นถึงสมัยอื่น เราก็ไม่ยอมบริโภคอะไรเลย นอกจากเมล็ดพันธุ์ผักกาด ครั้นสมัยอื่นอีกไม่บริโภคอะไรเลยนอกจากข้าว เราลดปริมาณลงทุกวัน จนกระทั่งเหลือวันหนึ่งบริโภคเพียงถั่วเม็ดหนึ่ง หรือเมล็ดพันธุ์ผักกาดเม็ดหนึ่ง หรือข้าวเม็ดหนึ่งต่อวัน ดูก่อนสารีบุตร เมื่อเราบริโภคอาหารน้อยเช่นนี้ ร่างกายของเราก็ผอมและอ่อนระทวยอย่างน่ากลัว ขาของเรามีลักษณะอย่างต้นอ้อ ตะโพกที่นั่งทับของเรามีสันฐานดั่งเท้าอูฐ กระดูกสันหลังของเราโปนขึ้นเหมือนเส้นเชือก สีข้างของเรามีซี่โครงโผล่ขึ้นมาเป็นซี่ๆ เหมือนกรเรือนที่ถูกทิ้งร้าง ตาของเราลึกอยู่ในเบ้าตา เหมือนดวงดาวที่ปรากฏอยู่ในก้นบ่อลึก หนังศีรษะของเราเหี่ยวย่น เหมือนน้ำเต้าอ่อนตัดทิ้งไว้กลางแดด เมื่อเราลูบแขนหรือลูบขาของเราด้วยฝ่ามือ เพื่อให้เกิดความสบาย ขนก็หลุดขึ้นทั้งรากติดกับฝ่ามือที่ลูบนั้น ดูก่อนสารีบุตร แม้เราได้รับความทุกข์อันแสนเผ็ดเห็นปานนี้ เราก็ยังไม่ได้รับความรู้ที่เราปรารถนา เพราะความรู้แจ้งเห็นจริงนั้นไม่อาจเกิดขึ้นได้จากการประพฤติเช่นนั้น ตรงกันข้าม อาจจะเกิดจากความพินิจพิจารณาในภายใน และจากการสละเสียซึ่งการประพฤติอย่างชาวโลกทั้งปวง ดังนี้